เองอะ นี่ดิ เอาขนมปังเปล่าอร่อยอร่อยขึ้นมาเอานี่ขึ้นมาเอาเออ ขึ้นมานี่ เอานี่ นี่ขึ้นมา ขึ้นมานี่มานี่มานี่ ชิบหายแล้วเดี๋ยว รั้วไม่พอว่ะ เอาเฮ้ย ไปไหนวะอ่ะแล้วทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Horror กันอีกเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการต่อเติมทุกอย่างอย่างที่ผมได้พูดไว้ต่างๆนานา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้ผมได้ทำการขุดหากรวดไปจำนวนมหาศาลเลยเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนี่ประมาณนี้ผมขุดแบบเยอะมากเพื่อที่จะเอากรวดเนี่ยมาแลกemerald กับ villager เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะว่างไหนมาดิมันใช้กรวดตั้ง 24 อันในการแลกผมแลกได้แค่ 2 อันแค่นั้นแหละครับหากรวดแทบตายแลกได้ 2 อันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องการ villager ตัวอื่นเอาฝนตกวันนี้แผนดำเนินตามหาหมู่บ้านผมก็ยังไม่สิ้นสุดนะทุกคนผมจะต้องตามหาหมู่บ้านอีกเหมือนเดิมตอนนี้ฝนตกมันน่าจะเป็นตอนกลางคืนแล้วล่ะผมว่าโอเคมันนอนได้ไหม ยังนอนไม่ได้มี monster อยู่ใกล้ๆว่ะมันบอกงี้ไหนวะ ไอตัวปลาปีศาจหรือเปล่า มันบอกมี monster อยู่ใกล้ๆครับทุกคนแล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยเอาลูกผมลุกมา2ตัวแล้วกันผมรู้สึกว่าหมาผมมันค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะมาเดี๋ยวเราขยายเผ่าพันธุ์หมาเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วกันมาลูกมา ขยายเผ่าพันธุ์หมา โอเค นั่งลง นั่งลงส่วนอีก2ตัวตามพ่อมา เฮ้ย อะไรมันวับๆด้านบนแวบๆวับๆแบมแบมโอ้โหตาขาวอย่างนี้ชัดเจนครับ Herobrine ชัวร์ๆนั่นไงยืนมองหน้าโอ้โหแล้วตีด้วยติดบอร์ดอีกโอ้ยมองไม่เห็นโอ้โหบล็อก Minecraft สวยมากโอเค ไปไหนละไอ้ผี ไม่ได้สู้กันนานไม่ได้สู้กันนานนี่ โอเคถือว่าเราได้เก็บเลเวลไปเล็กๆน้อยๆแล้วกันในเมื่อผมยังนอนไม่ได้ตอนกลางคืนผมถือท้อดีกว่ามันมืดเกินไปมาฟาร์มเนื้อซอมบี้หน่อยก็ดีเหมือนกัน กัดมาลูกจะเก็บไปเพาะพันธุ์หมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บเนื้อซอมบี้ไว้เพาะพันธุ์หมามีอีกป้าแถวเนี้ยหมาผมล่อยหลอมากๆเลยไอตัวผีลอยได้อยู่แถวๆนี้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง อ้าวฝนหยุดตกแล้วเหรอหรือว่ามันตกแค่แถวบ้านผมวะ ตรงนี้ฝนตกเดินมาตรงนี้ ฝนไม่ตกคืออะไรอ่ะผมชอบ texture นี้มากเลยนะทุกคน shader นี้คือเวลาฝนตกเห็นปะมันจะมีความเงา มีความหยดน้ำสวยมากมีความแบบสมจริงสุดๆอ่ะ ตัวอะไรอ่ะโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว ติดหิมะติดหิมะโอ้โหบอดมันติดหิมะกัดมันลูกเดี๋ยวพ่อจัดการซอมบี้เองโอ้ติดไฟโอ้ตาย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 ติดไฟเฮ้ยเก่งจริงขึ้นมาดิ อย่าไปสู้ตรงหิมะ อ้าวตายแล้วเหรอมีคาถาเวทมนต์นี่ผมรู้สึกว่าชีวิตผมง่ายขึ้นมากเดี๋ยวก่อนไอ้เจ้าชายฟักทองอ่ะเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มหมาป่าผมจะเลี้ยงหมาผมเยอะๆเลยเจ้าชายฟักทองก็เจ้าชายฟักทองเหอะอุ้ยยักษ์ชิบหายแล้วหลบก่อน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  เอาทะลุ มาดิ มาดิโอ้โหข้างหน้ามี บทจะมาก็มาพร้อมกันมาพร้อมกันเลยเนาะ อุ้ยตีศูนย์ drop อุ้ยโดนหมา เดี๋ยวขอเสกตัวนึง กัดมันลูกกัดมันลูก เรามี looting ด้วยนะครับทุกคนตีซอมบี้บางทีมันอาจจะแบบ drop เนื้อซอมบี้2อันแถวนี้มีซอมบี้ให้ผมล่าอีกปะไม่เกิดเลยเว้ย ไม่เกิดเลยเหรอ ไก่อยู่นอกบ้าน ขอละกันกะว่าจะฟาร์มเนื้อซอมบี้ขยายเผ่าพันธุ์หมาสักหน่อยแม่ไอทีนี้เราไม่เกิดไอทีล่าน่ะไม่เกิดไอทีไม่อยากเจอละมากันพีขยง เซ็ง มันไม่เกิดครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมไปเก็บเมล็ดฟักทองก่อนแล้วเดี๋ยวผมนี่ไงเกิดละ มาเอาสิ กัดมาลูก อุ้ยโดนหมา อุ้ยมันใส่ชุด อุ้ยหมาชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาไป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 ผมป้อนข้าวหมาผมก่อนกลัวหมาผมตายไม่ได้หมาผมจะตายไม่ได้ กัดไปลูก โอ้ย นี่มานี่มานี่มานี่หางตกแล้ว โอเคกลับบ้านกันลูกพามาออกล่านิดๆหน่อยๆให้พอหอมปากหอมคอเพราะเรานอนไม่ได้ตอนนี้น่าจะนอนได้แล้วนะผมว่าตอนนี้น่าจะนอนได้แล้วไปนอนกันแล้วทำไมประตูบ้านผมเปิดเองแล้ววะเนี่ย มีใครอยู่ข้างบนบ้านหรือเปล่ามีใครอยู่บนบ้านหรือเปล่าเอ่ย มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ โอเคนอนได้โอ้โหธนูปักกลางอกเลย โอเคเช้าอันสดใสกับโอ้โหเฮ้ยเราได้ตีศูนย์ใหม่มานี่หว่า damage 9ว่ะ Attack Speed อีก 1.3 เฮ้ย enchant ได้ปะลองดูดิผมคิดว่ามัน enchant ได้นะตีติดไฟว่ะกับ sharpness เจ๋งเลยงั้นผมเอามาเลยครับตีติดไฟครับตีศูนย์ตีติดไฟสุดยอดไปฝั่งนู้นกันแล้วผมจะไม่เอาม้าไปแล้วกันนะครับขี้เกียจเอาม้าไปเดินลมชมวิวเฮ้ยเดี๋ยว แน่กำลังจะไปอ้อยก็โตพอดี งั้นเดี๋ยวเอาอ้อยก่อนจะเอาอ้อยไปปลูกฝั่งนู้นเยอะๆครับฝั่งนู้นก็มี villager ปับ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  ฟาร์มอ้อยเรานี่มันจากแค่ต้นเดียวนะเนี่ยเจริญเติบโตมาได้แบบว่าเยอะมากๆเพราะเราต้องใช้อ้อยเยอะมากๆตุนของไว้อ้อยนี่แหละคือจะตัวที่จะทำให้เราของฟูโอเค อ่ะประมาณนี้ใช้ได้64กับวันนี้แล้วกันยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ไปเอาอ้อยไปปลูกก่อนตอนแรกผมว่าผมจะไม่เอาม้าไปผมเปลี่ยนใจละผมเอาม้าไปดีกว่า ปะลูก โคตรเท่ ขี่ม้าแล้วถือตีศูนย์ <laughs> โคตรเท่เดินทางกันขี่ม้าแล้วถือตีศูนย์นี่แบบโอ้โหอย่างเฟี้ยวไปทำฟาร์มตรงนู้นต่อมีม้าแล้วรู้สึกขึ้นเขาสบายขึ้นแบบหลายเท่าเลยอะเราไม่ต้องมาคอยกระโดดไต่ขึ้นไปได้เลยอย่าลืมนะครับใครดูในแอปแดงนะครับอย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับส่วนใครดูใน TikTok ก็อย่าลืมไปติดตามในแอปแดงผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ stream ทุกวันนะครับ stream ทุกวันช่วง6โมงเย็นแล้วก็7โมงเช้านะครับสามารถมาดูได้นะครับผมก็ stream Minecraft นะครับแต่อาจจะไม่ได้ stream Minecraft เป็น ไอตัว mod ตัวนี้นะแต่ว่าผม stream เป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เหมือนกันที่เปิดให้คนดูสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับใครอยากจะมาจอยมาเล่นกับผมพูดคุยกันสนุกสนานหรือเข้ามาให้กำลังใจกันก็เข้ามาได้นะครับผ่านทาง TikTok Live เลยนะครับเวลา 7 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับ2ช่วงเวลานะครับโอเคถึงบ้านแล้วทุกคนเอาม้าไปผูกไปก่อน โอเคเพาะพันหมาหน่อยดีกว่า นั่งลูกนะเอ้ยนั่งก่อนลูกนั่งก่อนลูกนั่งก่อนอ้อยผมมันโตขึ้นบ้างไหมเอ่ยได้อ้อยมาเยอะเลยรอบนี้เอ้าแล้วลูกผมมาไงเนี่ยตอนนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามานั่งลงลูกต้องทำบ่อน้ำ โอเคทำบ่อน้ำปลูกอ้อยอีกรอบนี้เอาอ้อยมาเยอะ ตรงนี้ สวัสดีจ้าฮีโร่บายอุ้ยไอ เวนนี่บางทีมันก็มาแบบโป้งมาเลยอะตกใจไม่ทันได้แบบไม่ทันได้เตรียมใจนึกจะโป้งก็โป้งมาเลย เอ้าน้ำไม่เต็ม โอเค โอเค ดูดีกว่าวันแรกที่มา เฮ้ยทีนี้ผมก็ต้องมาถางตรงนี้อีกเยอะเลยเพื่อที่จะขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมผมต้องทำที่ขุดเพชรมาแล้วล่ะจะได้ขุดเร็วๆ โอเค อีกสักที่ แค่ผมขุดดินทำไอ้ตรงนี้มันก็กินเวลาไปจะหมดวันแล้วเนี่ย เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนคร่าวๆคร่าวๆเราเอาคร่าวๆเท่านี้ก่อน ผมสามารถขยายเพิ่มตรงนี้ได้อีกอย่างละบล็อก ปั๊บ เอาให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้ โอเคโห ดูดีนะเนี่ยดูดีเหมือนกันนะเนี่ยมาทีนี้ผมเหลือเท่าไหร่ผมก็จะเอามาแลกเป็นกระดาษให้หมดแล้วก็ไปแลกของกับวิลเลเจอร์กันไปแลกของกันวิลเลเจอร์จ๋า มาใกล้ๆหน่อยเด้มองไม่เห็น เอามาให้หมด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 ได้มา5 เม็ดครับทุกคน สมุด sharpness 2นี่ผมแลกดีปะวะกำลังแบบ ชั่งใจอยู่ว่าจะแลกหรือเปล่าว่าเรา5 เม็ดแล้วก็อุ้ยฟักทองใช่ทำแปลงฟักทองสักนิดก็ดีทำแปลงฟักทองสักนิดสักหน่อยแล้วกันเพราะเราต้องใช้ฟักทองเป็นกระสุนนั่นเองทำใต้ดินแล้วกันเอาที่ปลูกฟักทองเป็นใต้ดินแล้วกันโอเค ลึกประมาณนี้น่าจะกำลังดี โอเคเอาเป็นขนาดย่อมๆอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องใหญ่มากมินิมอลใต้บ้านของเราสวนฟักทองขนาดเล็กๆผมเก็บของก่อนแล้วกันดินผมเยอะมากเลยต้องทำสวนทำไร่เพิ่มนะเอาจริงไม่งั้นผมรู้สึกเสียดายดินถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยแล้วเราก็ได้เวลานอนกันเข้านอนกันดีกว่า โอเค ผมว่าวันนี้ผมอาจจะไปดูหมู่บ้าน villager ไม่ใช่สิ หมู่บ้านกองโจรสักหน่อยนะจำไม่ได้ว่าด้านนู้นมันมีหมู่บ้าน มันเป็นบ้านกองโจรหลังหนึ่งเลยกองโจรไปอีกเหมือนมันจะเป็นเกาะเล็ก ๆ ให้เราข้ามไปดูได้นะครับ ที่เราไปดูมาในคลิปก่อนไม่รู้ทุกคนจะยังจำได้หรือเปล่า ถ้าแถวนี้มีหมู่บ้าน villager นี่โอ้โหผมน้ำตาไหลเลยจริงๆอยากได้อีกสัก2ตัวนี่คือแบบ perfect นั่นไงหมู่บ้านกองโจรหมู่บ้านเล็กๆของมัน ซึ่งคิดว่ามันน่าจะ spawn ได้ทุกที่ป่ะโอเคเดี๋ยว ขอเก็บม้าก่อนได้ไหมล่ะ โอเค มาเลยจ้า ปาบปะปาบปาบปาบ ลุกมาสมุนพ่อ อู้กระโดดยิงกระโดดยิงหรอกระโดดยิงหรอข้างบนนี้เราขึ้นไปยังวะ เฮ้ย ขึ้นมาแล้วมีแต่ด้วยเอาไว้เป่าเล่น นะฮะเก็บไปเป่าเล่นแล้วกันโดยรวมแถวๆนี้ไม่น่าจะนู่นตรงนู้นน่าจะไปต่อได้ <laughs> แต่เพราะจริงๆเดี๋ยวเราไปต่อกันนะทุกคน ไป โอเคเฮ้ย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  อะไรล่ะเฮ้ย หลบหลบซิกแซกซิกแซก ฟาดฟาดฟาดอย่าอย่าอย่าน้องอย่าน้องอย่าห้าวกับพี่น้องเป่าแต่เล่นแม่ง <laughs> มาทางนี้บ้างดีกว่าเอาจริงๆค่อนข้างที่จะขี้เกียจข้ามไปฝั่งนั้นมันอาจจะอ้อมกลับบ้านผมก็ได้นะตรงนี้เป็นไปได้สูงมากว่ามันจะอ้อมกลับบ้านผมแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรดีๆอยู่ก็ได้มันจะมาไบโอมใหม่ครับทุกคนโอเคดูซิว่ามันไปได้ถึงไหน หาเรื่องให้ข้ามน้ำจนได้เนาะผมว่าผมอาจจะต้องข้ามน้ำทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะไอ้ยะเอาว่ะทุกคนเจอหมู่บ้าน villager แล้วสุดยอดทีนี้แหละเหลงเหลงเป้งเลยสวัสดีจ้า villager ไม่ไกลมากด้วยทุกคนไม่ไกลมากก็ไกลอยู่แหละโชคดีของผมนะเนี่ยไหนดูสิ เนื้อซอมบี้32แลก emerald อันหนึ่งนั่นเหรอค่อนข้างจะไม่คุ้มโอ้ที่ปรุงยา emerald 2เม็ดทองและขนมปังที่ปรุงยาเอาไว้นี่แหละยังไม่มีเรื่องให้ใช้ผมกลัวแบบ villager แถวนี้มันตายว่ะปักทอดไว้เยอะก่อนปักทอดไว้เยอะซอมบี้จะได้แบบไม่ต้องเกิดแถวนี้มากเท่าไหร่ โอ้ มีข้างล่างอีกผมต้องขังไว้สักตัวว่ะผมต้องเลือกขัง villager ไว้ใช่เราต้องขังมันไว้กันมันจะวิ่งแบบพิเรนพิเรนอีกกันมันวิ่งพิเรนพิเรนไปตายอีกครับทุกคนผมต้องขังมันไว้ตัดไม้ก่อนแล้วกันทำรั้วขังมันไว้เลย mission เรา complete แล้วสำหรับคลิปนี้คือตามหา villager โอเคโอเค ขังไอ้ตัวนี้แล้วกัน อย่าออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะพี่มันจะออกครับ โอเคโอ้มาลองอีก1เม็ดใช้ได้นี่พี่มันเปิดรั้วนี่ไม่ได้เนาะถ้าผมจะไม่ผิดครับรั้วเพิ่มก่อนครับรั้วเพิ่มหมดผมต้องขังมันไว้จริงๆทุกคนถ้าไม่ขังแม่งตายมันมึน villager พวกนี้มันมึนมึนมากโคตรมึนเลยแหละ เยี่ยม โอเค พี่อยู่ในบ้านพี่อย่าออกพี่อย่าออก พี่อย่าออกพี่กลัวพี่ออกจังเลยอะ เอาขนมปังพี่เอาขนมปังพี่ ขนมปังเอาป่ะพี่ไอ้โลนนี่ ช่างมัน ไปดู ดูข้างล่างต่อก่อนโอ้โห emerald ไม่ได้ขโมยนะครับเขาเรียกยืมแต่ไม่คืนนะเจ๋งเจ๋ง โอ้โหใหญ่มากอ่ะ หมู่บ้านโคตรใหญ่โอ้สมุดเจ๋งดีผมได้อย่างชอบมาเผื่อไว้ โอ้โห อิ่ม emerald จริงๆเลยมันจะชอบจริงๆเลยหมู่บ้านเนี้ยชอบจริงๆชอบมากเลยหมู่บ้านเนี้ยไหนไหนไหนไม่มีตัวอยู่ในบ้านมันขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดอะทุกคนอุ๊ยนาฬิกาเอามาบอกเวลาโอ้โห emerald รวยจังวะไม่หมู่บ้านนี้มันรวยจังวะไม่รวยอย่างเงี้ย มันรวยอย่างงี้วะหมู่บ้านเนี้ยมันรวยอย่างงี้วะ ผมนอนนี่แหละคืนเนี้ยผมต้องเอาบล็อกอาชีพยัดให้พวกนี้กันโอ้มันไปถึงอุ้ย อุ้ยอย่าบอกนะเดี๋ยวเอาละทุกคนผมเจอของดีละสองหมู่บ้านติดต่อกันว่ะเฮ้ยเอาละ very good very good เลยสองหมู่บ้านติดต่อกันงี้ก็แหลมดีแหลมเลยแหลมเลยผมไปหมู่บ้านนู้นดีกว่าไปดูหมู่บ้านนู้นก่อนเดี๋ยวเราไปนอนเดี๋ยวเราไปพักแรมที่หมู่บ้านนั้นก็ได้แหลมเลยอย่างงี้แหลมเลยปักทอดไว้ก่อนโอ้โห หือ ลุกไปเตี้ยจะนอนนอนไม่ได้ยังไม่มืด โอ้โห emerald 19 เม็ดละเดี๋ยวนะตรงนี้มันต้องมีฟักทองอ่ะผมปักตรงฟักทองไว้เยอะเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าผมมาจากทางไหนวะทางนี้โอเคผมหลงง่ายครับอย่าว่ากันนะ นอน สามหมู่บ้านของเรามันค่อนข้างที่จะห่างไกลกันเพื่อความอยู่รอดมันก็คุ้มอ่ะ โอ้มันฝรั่งเอ้ย มันเลยฟักทองเฮ้ยสร้างประตู Nether มันจะดวงดีไปไหนเนี่ยวันนี้สงสัยเป็นวันดวงดีของผมแล้วเนี่ยอ๋ออานม้าทองเอามาเก็บมามีดีกว่าไม่มีหรอวะ อันนี้ค่อยไปฟาร์มมันก็ได้ มีดีกว่าไม่มีเดี๋ยวผมลองดูแถวนี้อีกนิดนึงถ้ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่มันจะแบบว่าโคตรโคตรโคตรแห่งดวงเลยนะใช้หมดแล้วอ่ะปีเนี้ย โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยโอ้ ตกใจสวัสดีจ้ะ นายยินดีกับโอ้ย ไอ้เวนนายยินดีกับเราที่เราได้เจอหมู่บ้านใหม่ใช่ไหมล่ะตกใจหมดเลยแม่งเฮ้ย เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป ผมจะขังพวกมันไว้ในบ้านผมต้องทำฟาร์มอ้อยตรงนี้ก่อนแน่นอนครับมันต้องใช้กระดาษในการแลกอยู่แล้วไอ้พวกนี้จะทุบบล็อกอาชีพมันคงพวกมันออกให้หมดพวกมันจะต้องเรียนรู้การเรียนหนังสืออย่างเดียวเท่านั้นมันจะไม่มีสิทธิ์ได้เรียนรู้อย่างอื่นนอกจากการเรียนหนังสือมันจะไม่ได้เรียนรู้อย่างอื่นจนกว่าผมจะได้ fortune อ่ะไม่ก็ mending อ่ะ มันจะไม่มีทางได้ไปเรียนรู้อย่างอื่นเด็ดขาดมันจะต้องเรียนเพื่อผม โอ๊ย ไอ้ ทำโคตรใหญ่มีแค่3ต้นต้องเอาบล็อกอาชีพมาวางให้พวกมันเนี่ยผมจะให้พวกมันเรียนแค่หนังสือจริงตีเหล็กก็ไม่เลวนะตีเหล็กก็ไม่เลวเลยมันมีกี่อาชีพไว้อยู่ในหมู่บ้านนี้ไหนดูซิตัวที่มีอาชีพเหมือนจะมีไม่กี่ตัวอุ้ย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 แป๊บนึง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  อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมานี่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  มานี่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  มานี่ มานี่ โอเค ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยปลูกต้นเบอร์รี่ไว้หน้าบ้านมัน โอเคเฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง ฮ่าฮ่า คือพวกนี้มันยังไม่มีอาชีพครับทุกคน ต้องหาอาชีพมาให้พวกมันนั่นสินะแน่นอนตัวหนึ่งต้องตีเหล็กส่วนอีกตัวหนึ่งจะต้องเรียนหนังสือผมต้องการชุดเกราะเพชรมากเลยผมอยากตุนชุดเกราะเพชรไว้เยอะๆหนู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 พี่มีอะไรให้เนี่ยนี่มานี่มานี่มานี่ขนมปังอร่อยอร่อยมานี่มานี่ อร่อยนะขนมปังอร่อยนะ ตุประตูก่อนละ มานี่มานี่มานี่ขนมปังอร่อยนะ <laughs> เสร็จอยู่ในนั้นแหละโอเคฟาร์มไม้เพิ่มอีกสักนิดละกันแล้วก็เดี๋ยวไปเอาหินเพิ่ม ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคห่อห่อระหว่างรอเผาแถวนี้มีอะไรให้ผมทำป่าวะโอ้เองอะ นี่ดิ เอาขนมปังเปล่าอร่อยอร่อยขึ้นมาเอานี่ขึ้นมาเอา เออขึ้นมานี่ เอานี่ นี่ขึ้นมา ขึ้นมานี่มานี่มานี่ ชิบหายแล้วเดี๋ยว รั้วไม่พอวะ เอาเฮ้ย ไปไหนวะ ฮะ เฮ้ยช่างมัน เอาไว้ก่อนยังไม่ได้ทำอันนี้ โอเคเรียบร้อย อ่ะ เรียน เจ๋ง ไซไล่ไซไล่ฐาน15ก้อนแรกเอเมอรัลไซไล่ไซไล่อยู่นี่แหละต่อไปก็ชั้นวางหนังสือสินนะผมเอานี้สัก2อันเลยด้วยกัน นี่เอาแม่งสัก2อันช่วงนี้แหละผมจะขังแม่งเลยก่อนหนุ่มเข้าบ้านเร็ว นี่นี่นี่พ่อหนุ่ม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  ขนมปังเอาบ่อ เฮ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามา อยากตายอยู่ข้างนอกอะฮะ นี่เข้ามา มันล่อกันเดี๋ยวไม่ได้ใจล่อกันเข้าไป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 บับ เรียบร้อยครับทุกคน โอเคเจ๋ง เข้าไปทำไมในนี้เข้าไปทำไมวะ โอ้ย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 ชิบหายละกองโจรบุก นอนนอนให้มันเช้าก่อนชิบหายละกองโจรบุกปิดไว้ก่อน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  ออกไปออกไปออกไปเร็ว นี่แหละงานงอกอยู่ตรงนี้ครับทุกคนกองโจรบุกนี่แหละผมต้องปกป้องพวกมันจากกองโจรและกองโจรอยู่ไหนวะฮึ ขึ้นมาลูก มานี่มานี่เองมานี่ เฮ้ยอย่ายุ่งกับชาวบ้าน อย่ายุ่งกับชาวบ้านอย่ายุ่ง กับชาวบ้านอย่ายุ่งกับชาวบ้านอย่ายุ่งกับชาวบ้าน กัดมาลูก อย่ายุ่งกับชาวบ้านอย่ายุ่งกับชาวบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไป เจ๋ง ชิบหายละ เจ๋งอะเจ๋งอยู่แต่ไม่มีที่ปิดเดี๋ยว เฮ้ยมานี่ดิ สองตัว นี่ มึงจะไปไหนล่ะเฮ้ย เข้าบ้านไป นี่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 เอาไหมเอาไหมนี่ เฮ้ย เก็บข้างๆงั้นเลยเหรอเข้าบ้าน เข้าไปในบ้านมึงจะตายเอาเข้าไป แม่งเอ้ยไอ้โง่ กองโจรจะบุกอีกกี่ครั้งไม่รู้ครับผมปิดไปก่อนทำไมผมคุ้นๆว่าระฆังมันอยู่แถวนี้ผมจะตีระฆังให้มันเข้าบ้านกัน แล้วไอ้โจรอีกตัวมันไปไหนวัวแต่ปกป้องบ้านฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ปกป้องบ้านฝั่งนู้นเลยต้องไปขังวิลเลเจอร์ไว้ฝั่งนู้นด้วยขังได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้มันยิ่งฉลาดน้อยอยู่ไอ้พวกนี้ไปปกป้องบ้านฝั่งนู้นบ้าง ต้องทำทางขึ้นดีๆแล้วแม่งเอ้ย อย่างนี้ โอเคเข้าบ้านไปดิ เข้าบ้านไปต้องขังไว้ขังไว้ให้หมดโอเคตัวนี้ยังอยู่ปิดไว้ก่อนปรับใดที่ผมยังไม่ได้ใช้งานมันนี่ระฆังอยู่ไหนวะ ไม่มีระฆังเหรอระฆังอ่ะระฆังอ่ะอ๋ออันนี้อีกตัวหนึ่งขังไว้ ปาบเขาให้ โอเค กองโจรจะบุกมาเท่าไหร่ก็บุกมาเหอะแต่ขอ save villager ก่อน <laughs> ขอ save villager ก่อนอุ้ยนี่ไงขนมปังเอาไปล่อมันมานี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yo yo you อะมานี่ดิ นี่ you มานี่ you มานี่ you มานี่ เอามานี่ดิ อย่าหลอกกินขนมปังฟรีนี่ นี่ เฮ้ยเอาอุ้ยเชี่ยดิ เฮ้ย รู้ดีอ่ะมานี่ดิ ไม่ให้อ่ะ เอา เอา เอากวนตีนเหรอกวนตีนเหรอตอนให้ไม่เข้า ตอนเข้าไม่ได้ให้กลับบ้านไปเอาไล่ตามเลยตัวไหนอะตัวไหน ไหนตัวไหนเออไปลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เออนั่นแหละนั่นแหละ ดีมากดีมาก เฮ้ยไม่ต้องออกไม่ต้องออก อย่าจือน้องบ่ต้องออกบ่ต้องออกโอเคผมว่าวิลเลจเจอร์ผมมากพอแล้วล่ะที่เหลือก็จะตายก็ตายซะจะเป็นจะตายยังไงก็ตายซะ ทางขึ้นทางลงฮึบ ฮึบเบียดเพื่อ เฮ้ย ฮ่อฮ่อเฮ้ออะไรล่ะ เอาแบบพอใช้การได้ก่อนโอเคเอาละทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าวันนี้เรา mission complete ละเจอหมู่บ้าน2หมู่บ้านติดเลยแล้วเดี๋ยวความเจริญมันจะมาเยือนเราแน่นอนครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเหมือนเดิมด้วยสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับทุกคนผมจะวิวัฒนาการหมู่บ้านนี้เพื่อให้ตัวละครผมมันตันให้ได้แล้วก็ไปประจนภัยกันในเร็วๆนี้โคตรโชคดีวันนี้รู้สึกแบบเหมือนใช้ดวงหมดแล้วว่าเจอหมู่บ้าน2หมู่บ้านติดไปเจอกันครับบ๊ายบาย